น้ำน้ำ
แกจำไว้นะ ถ้าแกทำข้าวกลางปลาแกะก็อย่าเอาถ้วยน้ำจิ้มซ่อนไว้ใต้เท้าแกจำไว้
กูกลัววิกหลุดมัวปะกลัวกลัวตรงเนี้ย
คือมันเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะ มันเป็นเรื่องต่อเนื่อง
ค่ะ
เรื่องในช่วงเวลาเดียวกัน
มันสะเทือนใจไหมอันนี้สะเทือนใจไหม
ในช่วงที่เป็นเล่นคอนเสิร์ตเราเนี่ยแหละนะ
โอ้ ในช่วงนั้นก็คือเจอวิบากกรรมเยอะมากเลยเหรอพี่มด
อืม
ตั้งแต่เกิดแล้วจริงๆถ้าพูดถึงวิบากกรรม
แต่ว่า ถ้าจะลือขึ้นมามันตั้งแต่เกิด
ถ้าจะลืมมันคือกรรมเก่าล้วนๆเลย
เรื่องนี้เรื่องเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้แบบสรุปเป็นหนึ่งคำอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่
อืมเอ่อสะเทือนใจค่ะ
สะเทือนใจมาโอเค
อืม
ใช่
เดี๋ยวได้เตรียม
คือแล้วมันเป็นแบบนี้นะ คือพวกเรานั่งกันอยู่ในห้องแบบหลังจากซ้อมเต้นกันเสร็จเนี่ยก็ทุกคนก็ดูสภาพแบบว่าเหนื่อยใช่ไหมอิดโรยให้
อืม
เออ
นึกมานั่งทานข้าวเป็นช่วงพักอะไรอย่างเงี้ย
อาการอิดโรยเราเป็นยังไงนะ
คือมันจะหมดเลยอ่ะ
เออมันจะหมดแต่ก็มามีดาราสาวท่านหนึ่ง
อืม
สภาพที่เป็นยังไงนะ
โหน่าเศร้าเลยอ่ะพี่มด
feel เขาเหมือนกับว่าคนที่ขาดน้ำขาดอาหาร
เออเออ้
โอ
มานานแรมปีเนาะทีนี้โมก็เห็นละเขาเขามุ่งตรงมาที่เราอืม
อืม เออ
แล้วเขาก็คือมองเขาเขาก็มองมาที่แบบถ้วยอาหารของเรา
เออ
อืม
เออแล้วเขาก็แบบ พี่มดพี่มดเออขอน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมพูดด้วยน้ำเสียงแบบ
น่าเวทนาเนาะ
อ่า
เออเออ ทีนี้เราเราพูดตรงนะเราเป็นคนที่แบบมีจุดยืนยืนหยัดนะเราไม่ให้
เออ
เหตุการณ์นี้มันมันยังติดค้างในใจหมดนะ
เออเออ
อืม
จริงๆมดมดอยากให้เจ้าตัวอยู่ตรงนี้มดมดพูดเลยคืออักษรย่อดีกว่า
เออเอออักษร
จ้ะ
อืม
ย่อคือ
จนปนค่ะ
จะนับปะหนอ
ใช่ไหม
ก็หนอ
อักษรย่อ
เออสภาพว่าเขามาเป็นยังไงนะสภาพเขามา
เขาเดินมายังไง
เราก็ได้
เราเล่าเหรอให้เรา
เราก็ได้ เราก็เรา
ชอบทำได้ นี่เราเราคิดว่าเขาอยู่ตรงนี้เรารอให้เขาแบบ
เออ
defend หรือว่าให้เขาแบบว่าอธิบายเหตุการณ์นั้นไหมอันนี้
เออเออ
เป็นหนูเหรอคะสรุป
จนปน
ปอหนอ
จะนับปะหนออ่ะ
จะดอปอหนอ
มันมันเป็นยังไงเหตุการณ์วันนั้นคือพี่ยังติดค้างในใจอยู่อะ
ก็คือเข้าใจไหมคือในในถ้วยข้าวอ่ะ
เมนูอาหารคือนะ
ปลาทอด
เมนู
มันเป็นข้าวปลาแกะ
ข้าวข้าวปลาแกะ
ข้าวปลาแกะอร่อยมากแล้วอร่อยมากแล้วคือแบบปลาก็ชิ้นใหญ่แล้วน้ำจิ้มมันก็จะมีสองอันอะไรอย่างเงี้ย
สุด
เออ
แต่ว่าเราเราก็การน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรที่มันแบบอร่อยไหมเราก็กินหมดแล้วแล้วก็เราก็มองเห็นว่าพี่มดอ่ะกินน้ำจิ้มหนึ่งอยู่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่มดอ่ะคือไม่ยอมกินเราก็แบบ
เออ
คงไม่กินหรอกมั้ง
เออเออ
คงไม่กินหรอกเราก็เลยแบบเออเดินมาพี่มดหนู ขอน้ำจิ้มได้ไหมคะอะไรอย่างงี้พี่มดก็พี่ยังกินอยู่
ตอนนั้นทั้งห้องเงียบเลยนะ
ห้องนี้เออ
โอ้แบบ
ใช่เพราะเพราะเราก็เข้าใจว่าเออก็เอาไปได้เพราะว่าพี่มดก็ดูกินอันหนึ่งอยู่แต่พอพี่มดบอกว่า
โอ้
ไม่ให้
ตอนนั้นทางห้องเงียบเลย
โอ
จริง
้
เราขนลุกกันทั้งห้องเลย
จริง
จริง
ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยเออ
แล้วหนู
เพราะอะไรทำไมถึงไม่ให้
นี่เพราะอะไรมันเป็นมุมจากเจนนี่
เออ
เธอลองนึกสภาพเรานั่งเรานั่งตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเจนนี่นั่งมุมเนี้ย
เออ
เราก็กินกินไปเจนนี่อาจจะเห็นมุมที่เราอ่ะไม่เห็น
เออ
เออฮะ
เราพูดตรงนี้เลยนะ เธอข้าวร้านไหนอ่ะอย่าเอาน้ำจิ้มซ่อนไว้ใต้ข้าวนะคะ คือไอ้แกเออข้าวกล่องนั้นอ่ะมีน้ำจิ้มสองอัน
มัน เออเออเออ
แบบหนึ่งอ่ะคือแบบที่เป็นหวานเค็ม
เออไก่อันมันเหมือนทำปลาพริกเออเออ
เออกับวันหนึ่งคือซีฟู้ด แต่ของฉันน่ะเขาเอาซีฟู้ดซ่อนไว้ใต้ข้าวค่ะ
อีนี่ก็เล็งเลย
ก็นี่เห็นไหมแบบก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่กินหรอกมั้งก็บอกกินไปครึ่งนึงแล้วแต่ยังไม่แกะน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ
เออแต่มุมที่มดนั่งอยู่ก็คือมดมดเห็นแค่น้ำจิ้มอันเดียวที่กินอยู่เนี้ย
เราปัดตอบปฏิเสธเขาไปว่าอะไรนะ
ไม่ได้มดมดมดยังกินอยู่พี่ยังกินอยู่อะไรเงี้ย ที่ที่มดรู้สึกติดคำเพราะในห้องแบบทุกคนตอนนั้นเงียบมาเรามดมาคิดย้อนกลับไปคือแบบว่าทุกคนจะคิดกับมดยังไงคือเหมือนมดเป็นคนที่แบบว่า
เออ
<laughs> ทำไมดูเป็นคนใจดำขนาดนั้น
ไก่แค่น้ำจิ้มอันหนึ่งเออเออ
กลับไปแค่น้ำจิ้มอันหนึ่งหวานหวานเค็ม
เออ
เออ
เค็ม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี้จริงๆทั้งมดทั้งเจนนี่ไม่ผิด
อ่า
ที่ผิดคือคนทำข้าวกล่อง
ใช่
จริง
มองกับกล้องฝากบอกกับลุงข้าวปลาแกะ
กัน
เรื่อง น้ำน้ำ
แกจำไว้นะ ถ้าแกทำข้าวกลางปลาแกะก็อย่าเอาถ้วยน้ำจิ้มซ่อนไว้ใต้ข้าวแกจำไว้
กูกลัววิกหลุดมึงว่าปะกลัวกลัวตรงเนี้ย
ฉันเองฉันก็มีเรื่องคาใจกับเธอ
หุย มีอีกแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนเสร็จงานใช่ป่ะเราก็มานั่งคุยกันแล้วทีนี้ก็ดื่มมันก็มีจะมีนี่
อ่า
มี
mental health กันเลยอยู่ใน
อ่า
เออแล้วมี
ห้องอ่า
มดกับมีออฟปองศักดิ์อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมันมีถึงจุดหนึ่งที่ฉันน่ะแบบเหมือนเหมือนร้องไห้ออกมา
อืม
แล้วมันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้จนกระทั่งมดบอกว่าให้หยุดเถอะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเหมือนคนจะตายสองหน้าตาน่าเกลียดมาก เธอคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
คืออยากให้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะมันมันอันนี้หดหู่ของจริงนะหดหู่แบบจริงๆเลยอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะเขาเขาน่าจะเมาด้วยแหละ
มันเป็นยังไง
อืมไม่รู้ใครเคยเห็นตอนเขาร้องไห้แต่เมาด้วยไหม
เออ
คือเมาเราร้องไห้ คือมันจะไปร้อง
และจะพูดและพูดไปด้วย
แล้วพูดไปด้วยพูดระบาย
แล้วมันไม่เต็มคำอ่ะถูกไหม
ใช่มันเหมือนคนที่แบบว่า เธอมันเหมือนดูละครตอนเออคนจะใกล้จะตาย
อ๋อเหมือนแม่ตุ๊กดวงต
ที่เขาอยากจะฝากเมสเซจอะ
เออเออ
า
ไร
เออ
ไอโยอะไร
ไว้อ่ะ
อ๋อแล้ว
ที่เขาจะ
เออ เธอ
แบบนี้
ฉันต้องทำอะไรตอนนั้นน่ะ มดทำอะไร
ห้ามต้องห้าม
ซึ่งปกติที่เวลามดจะทำเกิน
อืม
อันเมื่อกี้ทำเกินหรือเปล่า
อืม realistic ชีวิตจริง ชีวิตจริง นี่การแสดงเอามาจากชีวิตจริง
แต่ดีนะสุดที่เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้เออสนุก
เนาะสนุกนะตอน
ที่ได้
แล้ว
นั้นอืม
เป็นเธอเฮลกันในห้องน้ำ
เออไม่ไม่ใช่หมายถึงครั้งไม่ใช่หมายถึงนั่นให้หมายถึงว่าแบบคอนเสิร์ตครั้ง
ใช
ของเรา
เนี้ยเอ
่
อ
ช่วงเวลานั้น
อืม
เนี่ยจะมีอย่างเธออย่างออฟอย่างอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทำงานกันแบบว่าจริงจังเป็นโปรเจกต์ใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็แบบสำหรับส่วนตัวในฐานะแบบคนผลิตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบขอบคุณน้องๆที่เต็มที่แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากกันทุกคน
อืม เอ อ อืม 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 อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วย